สวัสดีค่ะแฟนคลับที่รักทุกท่าน สวัสดีงามๆนะคะกับแฟนคลับของสาวดำพารวยค่ะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ วันนี้ค่ะวันนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ วันนี้เป็นวันทำพิธี ถวาย กุฏิพระอาจารย์นะคะแต่ว่าสาวดำไม่ได้เก็บภาพ นะคะไม่ได้เก็บภาพมาให้แฟนคลับได้ดูนะคะเพราะว่าสาวดำก็ โน่นนี่นั่นนะคะ ทุกอย่างเลยเพราะเป็นเจ้าภาพนะคะก็เลยไม่มีเวลามาจับโทรศัพท์ถ่ายนะคะก็ไม่เป็นไรค่ะขอให้แฟนคลับได้รู้ไว้ว่า ตอนนี้ดำเนินการมาถึงวันนี้เป็นวันเลิกงามยามดีก็เลย นิมนต์พระมาเก้าองค์นะคะ ก็ทำพิธี ขึ้นกุฏิหลังใหม่ทั้งสองท่านนะคะ แต่ว่าวันโน้นค่ะวันที่ ทำแท้งน้ำเสร็จทำรั้วเสร็จอะไรเสร็จนะนะคะก็จะเป็นวันบวงสรวง วันบวงสรวงใหญ่ อันนั้นเป็นพิธีใหญ่นะคะเป็นพิธีใหญ่นะคะก็จะมีลำบวงสรวงมี มีหลายอย่างค่ะอาจจะมี รำมโนราด้วยนะคะซึ่งพ่อปู่บอกว่า อยาก จะเห็นมโนราอยากจะเห็นรำมโนรา ซึ่งท่านก็ทราบข่าวว่าสาวดำ ก็ รำมโนราได้นะคะแต่สาวดำก็บอกท่านไปแล้วว่า มโนราเนี่ยจะต้องฝึกมาตั้งแต่เด็กช่วงที่สาวดำไปฝึกสองปีสามปีเราก็รำได้ นะคะทีนี้จากนั้นมาก็ไม่ได้รำเลยมาเป็นเวลาสิบปีแล้วก็น่าจะรำไม่ได้แล้วนะเพราะว่าเส้นเอ็นก็แข็งแข็งหมดแล้วนะคะเพราะว่ารำมโนรานี่เขาฝึกมาตั้งแต่เด็กๆต้องยอมรับเลยนะคะว่ารำที่สดสวยหยดย้อยหยับเยิ้มงามประทับใจในศิลปะนี่ต้องยกให้กับรำมโนรานะคะ นะคะอ่อนช้อยรำเข้าเข้าในไอ้ขดเข้าในไอ้ กระด้งได้เลยหรือว่าด้งม่อนนะพี่ท่านผู้ชมด้งม่อนบ้านเฮา นั่งกับสิอันได้ติดต่ออาจารย์ละไมอาจารย์ละไมศิลป์ซึ่งเป็นครูบาอาจารย์ที่สอนรำมโนราให้กับสาวดำนะคะก็คืออาจารย์ละไมศิลป์มอที่อยู่หาดใหญ่ก็จะให้ท่านแนะนำทีมงานมาเลยนะคะซึ่งท่านก็จะได้เห็นเมื่อถึงวันเวลาอันสมควรแล้วนะคะที่พ่อปู่อยากจะเห็นนะคะ สาวดำก็รายงานพระน้องกับพระหลานไปแล้วว่าตอนนี้โยมพี่รำไม่ได้แล้วเพราะไม่ได้รำตั้งสิบกว่าปีแล้วนะคะนิ้วไม้นิ้วมือนะคะ กระดูกกระเดี่ยวเส้นเอ็นมันก็แข็งหมดแล้วนะคะเพราะรำมโนรานี่เราไปฝึกอยู่สองปีสามปีเนี่ยเราจะต้องได้รำอยู่บ่อยๆนะคะ ยิ่งรำบ่อยเท่าไหร่ยิ่งจะอ่อนยิ่งจะอ่อนยิ่งจะสวยนะคะทีนี้ พอเราอายุมากแล้วเราไม่ค่อยได้รำเป็นสิบกว่าปีเนี่ยรำไม่ได้แล้วแม้แต่ดีดนิ้วก็ดีดไม่ได้นะคะ นะคะก็เล่าแฟนคลับฟังค่ะก็ทำพิธีไปที่เรียบร้อยนะคะญาติโยมกับพระสงฆ์องค์เจ้ากลับหมดแล้วตอนนี้ก็เป็นเวลาเกือบจะห้าโมงเช้าแล้วนะคะ สาวดำก็จะกลับนะคะแล้วก็จะไปทำ ก็จะไปทำหน้าที่ตัวเองหลายสิ่งหลายอย่างนะคะท่านผู้ชมนะคะ ก็มาเล่าให้แฟนคลับได้ฟังกันนะคะทีนี้เมื่อกี้นี่พ่อเอ่อเลขของพระน้องได้มาแล้วนะคะ เลขของพระน้องได้มาแล้วให้ให้โยมพี่เอาให้แฟนคลับเลยแต่ว่าวันนี้พระน้องกับพระหลานท่าน ไปธุระนะคะท่านบอกโยมพี่เสร็จแล้วท่านก็ไปแต่ว่าท่านบอกว่า กลับมาจะมาเขียนให้ทีนี้ท่านก็เลยบอกว่าให้โยมพี่บอกแฟนคลับให้โยมพี่เอาลงก่อนให้เอาบอกแฟนคลับก่อนว่าอย่างนั้นนะคะสาวดำก็เลยทำทำตามที่ท่านแนะนำนั่นแหละค่ะท่านให้เอาเอาลงให้แฟนคลับก่อนนะคะ ท่านบอกว่า ให้บอกนะคะว่า นี่คือของ อ่า นี่คือของพระพระเอ่อ พระน้องนะคะ ค่ะ ของพระน้องนะคะท่านผู้ชม ของพระน้องท่านให้มานะคะท่านบอกว่า ให้ ให้โยมพี่ เอาลงบอกแฟนคลับได้เลยนะคะ ของพระน้องได้มา ศูนย์เก้าศูนย์แปดเก้าค่ะท่านผู้ชม เอาขอโทษจากเก้าศูนย์แปดค่ะ เก้าศูนย์แปดค่ะท่านผู้ชม อ๋อนี่พระจันมาเก้าศูนย์แปดหรือศูนย์แปดเก้าค่ะสองตัวเนี่ยก็คือตัวเดียวกันนั่นแหละค่ะ นะคะเดี๋ยวท่านจะกลับมาจากอุบลแล้วท่านก็จะมาเขียนให้สาวดำ อีกอีกทีแต่ว่าตอนนี้ท่านบอกว่าให้โยมพี่เอาลงให้แฟนคลับได้เลยตอนนี้ว่างั้นก่อนที่ท่านจะไปนะคะ สาวดำก็เลยมาบอกแฟนคลับค่ะท่านผู้ชม สำหรับคุณอ่า สามสี่คุณน่ะนะคะ <laughs> นะคะ อ่าใจเย็นๆใจเย็นๆนิดนึงค่ะเนาะ อ่าวันนี้วันนี้มันวันอาทิตย์ไม่ใช่เหรอเนี่ย เดี๋ยวสาวดำกลับไปนี่นะคะก็จะไป อ่า เลื่อนหารายชื่อของคนที่สั่ง สั่งวัตถุมงคลนะคะของคนที่สั่งวัตถุมงคล อ่าเหรียญพ่อปู่นะคะ นะคะพ่อปู่บอกว่า งวดนี้ ฟันธงไปเลยนะคะ ฟันธงไปเลยท่านบอกนะคะ ก็มีแค่สามเท่านั้นแต่ก็มีงวดนี้มีของพ่อปู่เจ๊กแล้วก็ของพระน้อง พระหลานแล้วก็ของพ่อปู่ศรีสุโธ นะคะส่วนพ่อปู่สวาซอนั้นสาวดำก็ไม่ทราบว่าพระน้องจะพาไป เอาวันไหนนะคะพระ สาวดำยังไม่ทราบเพราะท่านยังไม่ได้บอกนะคะ ตอนนี้สาวดำก็กำลังออกมาจาก สำนักสงฆ์ถ้ำนาคานะคะ ออกมาจากสำนักสงฆ์ถ้ำนาคาค่ะ นะคะ ค่ะ นี่นะคะนี่คือทางเข้าสำนักสงฆ์นะคะ ถ้ำนาคานะคะสองฝั่งเลยนะคะ ค่ะ อย่าลืมนะคะแฟนคลับที่รักทุกท่าน นะคะเลขของพ่อปู่เจ๊กท่านก็ให้มาตัวเดียวโคโลนะคะตัวเดียวค่ะหาซื้อกันได้เลยนะคะศูนย์สี่แปดเราก็ในตัวเดียวกันนั่นแหละค่ะซื้อกลับไปเหอะทั้งสามตัวน่ะ นะคะเลขล่างท่านก็ให้มาแล้วชัดเจนเนี่ยสี่หกกับสี่ห้านะคะ ของพ่อปู่เจ๊กค่ะ ของ พ่อปู่มีของพ่อปู่นะคะไม่ไม่เหมือนใครนะคะเก้าหนึ่งเก้านะคะ เก้าหนึ่งเก้าเลขล่างสี่แปดนะคะ ของพระน้องศูนย์ ของพระน้อง ศูนย์แปดเก้าแล้วก็ไอ เก้าศูนย์แปดท่านเขียนให้อย่างนี้แต่ว่าท่านบอกค่ะท่านบอกแบบนี้แต่เวลาเดี๋ยวท่านก็จะมีตัวเดียวค่ะเขามีตัวเดียวท่านบอกแล้วนะคะ ว่าเลขไอ้ล่าง ไม่รู้ท่านให้ตัวไหนแต่ว่าท่านกลับมาจากอุบลแล้วท่านจะเขียนให้ค่ะบอกว่าพ่อปู่มาบอกพระน้องแล้วเมื่อคืน อ่ามาบอกพระน้องแล้วอันนี้อันนี้เป็นเลขพระน้องนะ เลขพระน้องนะคะเลขพ่อปู่ศรีสุโธเราก็คือเก้าหนึ่งเก้านะคะ เลขพระน้องก็คือศูนย์ ก็คือ เก้าศูนย์แปดแล้วก็ศูนย์แปดเก้าแค่นี้แหละค่ะท่านผู้ชมเลขล่างยังไม่ได้บอกนะคะ ส่วนของน้องหนามเตยนะคะของน้องหนามเตยกับไม่อยู่นะคะสาวดำโทรไปถาม นะคะโทรไปถามน้องหนามเตยนะคะเมื่อเช้าเนี่ยนะคะเขาไม่ไม่ไม่ได้อยู่นะคะแต่เขาบอกกับอ่า อ่าแม่เขาไว้นะคะเขาบอกแม่เขาไว้นะคะน้องหนามเตยอ่ะนะคะเขาบอกแม่เขาไว้สาวดำก็โทรไปหาแม่เขาอีกเขายังไม่รับโทรยังไม่ได้รับโทรศัพท์นะคะท่านผู้ชม นะยังไม่ได้รับโทรศัพท์นะมีแต่เลขของน้องฮีโร่ ของน้องฮีโร่ก็คือหลานตะเกียงนั่นแหละค่ะ น้องฮีโร่หลานตะเกียงนะคะซึ่งเป็นน้อง ของน้องหนำเตยอะจ้ะ นะคะอายุเกินกันปีหนึ่งนะคะเขาก็ให้เขาละเมอค่ะเขาละเมอบอกว่าสี่ศูนย์ สี่ศูนย์ เขาบอกว่าก็บอกป้าแล้วไงว่าสี่ศูนย์ก็คือน้องหนามเตยเขาบอกว่า ปู่เกี้ยงอ่ะ คงจะบอกอ่าพี่ออโต้กับฮีโร่มั้งเขาว่าอย่างนี้เขาพูดกับแม่โอแม่แม่โอเขานั่นน่ะกับน้องโอนั่นน่ะ พอวันต่อมาน้องอ่าน้องฮีโร่ก็มันละเมอนะคะก็ได้ยินกันหมดทุกคนค่ะก็พากันจดไว้ ก็บอกว่าสี่สิบ สี่สิบก็บอกแล้วไงว่าสี่สิบป้าบอกแล้วไงว่าสี่สิบก็เรียกพ่อเขาน่ะก็เรียกป้าป้า เขาเรียกป้าบอกว่า ฮีโร่ก็บอกแล้วไงป้าว่าสี่สิบ สี่สิบว่าอย่างเงี้ยค่ะ นะคะ แฟนคลับที่ได้ดูอยู่ก็คงจะรู้เนาะก็จำได้นะ ค่ะ อ๋อ สาวดำมัวแต่ขับรถไม่รู้ตัวเนี่ยว่า อ๋อค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวก่อนนะคะอ๋อ อ๋อนี่ตกค่ะท่านผู้ชม อย่าลืมนะคะจำกันไว้นะคะ เลขของพระน้องค่ะ เก้าศูนย์แปด แล้วก็ศูนย์แปดเก้านะคะของพระน้องนะคะ เลขสวยนะ <laughs> ค่ะ สาวดำก็จะเพิ่งออกจากวัดมาเนี่ยนะคะก็จะเอา ถังน้ำอะไรไปคืนเขานะคะ ก็ไม่ได้ไม่ค่อยได้หยุดหรอกสาวดำนะ นะคะ ก็มีแฟนคลับหลายท่านเลยนะคะบอกว่าพี่สาวดำไม่ได้ฟังเพลงนานแล้วเหมือนกัน <laughs> ตั้งแต่ตั้งแต่ มาก่อสร้างวัดนี่แหละค่ะไม่เคยได้ร้องเพลงนะคะ <laughs> แฟนคลับก็บอก พี่สาวดำยังจำเนื้อเพลงได้อยู่หรือเปล่าว่างั้นโอ้ยจำได้ค่ะดนตรีขึ้นก็จำได้หมดละค่ะ นะคะเดี๋ยวหาเดี๋ยวหาเวลาหาจังหวะดีๆเดี๋ยวพี่สาวดำจะร้องให้ฟังค่ะจะร้องสดๆให้ฟังสักสองสามเพลงติดกันนะคะ แต่สัญญากันนะว่าพี่สาวดำร้องสดๆอัดคลิปลงไปแล้วต้องฟังให้จบทุกเพลงนะ <laughs> ค่ะ วันนี้ปังๆแน่นอนค่ะไม่มีเคลื่อนนะคะท่านผู้ชมขอทุกท่านโชคดีจ้า